น้ำใสใช่ว่าจะไม่มีพิษ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง ฝันเห็นดอกทานตะวันทำนายฝันได้ว่า ทางด้านการงาน มีโอกาสได้โยกย้ายสายงานใหม่ แต่ก็จะประสบผลสำเร็จกับสายงานใหม่ได้อย่างดี ช่วงนี้ผลงานที่คุณได้ทำไว้ จะยังไม่แสดงผลตอบแทน หรือยังไม่แสดงผลงานออกมาให้เห็น จนคุณอาจจะถูกตำหนิจากเพื่อนร่วมงานได้ ทางด้านการเงิน การเงินในช่วงนี้นั้นจะมีรายรับมากขึ้น โดยเฉพาะจากเงินพิเศษ หรือรายได้พิเศษที่คุณได้ลงมือทำไว้ ส่วนใครที่ได้ประกอบธุรกิจส่วนตัว และกำลังทำเรื่องการกู้ยืมเงินเอาไว้นั้น คุณจะสามารถกู้ยืมเงินก้อนนั้นได้ และสามารถนำเงินมาคลี่คลายปัญหาทางด้านการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้น ทางด้านความรัก ขอให้คุณใช้เวลาในช่วงนี้ ดูแลเอาใจใส่คนรักของคุณให้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะมีเกณฑ์ที่เขาจะแอบปันใจให้คนอื่น หากผู้ใดฝันว่าได้เห็นทุ่งทานตะวัน ทำนายฝันได้ว่า เป็นเรื่องดีมากๆ เพราะคุณมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนโตในเร็ววัน การงานจะมีโอกาสได้รับบทบาทตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม จะมีผู้คนยอมรับในตัวคุณมากยิ่งขึ้น ทางด้านความรัก จากที่เคยมีปัญหาก็จะกลับมาสู่โหมดที่มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น สุขภาพจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ มีโอกาสที่จะเดินทางไกล และได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเกี่ยวกับดอกทานตะวัน ตัวเลขที่ได้คือ ศูนย์ แปด สาม เก้า หรือ หก อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ รับรองครับ คุณมีโอกาสถูกรางวัลในแต่ละงวดมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ